ตอนนี้เราก็มาถึง episode 2กันแล้วนะครับผมเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะฮะก็คือ วิธีการสร้างรายได้ด้วยการออกแบบบน Canva นะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะแม็กวิชากรนะครับผมประสบการณ์การทำงานนะฮะตอนนี้เป็น creator ของ Canva อยู่นะฮะแล้วก็ เป็น Canvassador ของประเทศไทยอยู่ครับผมแล้วก็ทำคาเฟ่เล็กๆอยู่ที่เชียงใหม่นะครับสามารถดูผลงานได้ที่ www.canva.com/p/macbox นะฮะสามารถไปติดตามได้นะครับผม EP นี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะฮะเรียนรู้เรื่อง 1. การหารายได้บน Canva แบบไหนทำได้แบบไหนทำไม่ได้นะฮะ 2. ดีไซน์คอนเทนต์ Printing หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะหรือว่าสื่อออฟไลน์นะฮะที่สามารถปริ้นได้เลยเนาะแล้วก็ 3. ดีไซน์คอนเทนต์ออนไลน์หรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ 4. เส้นทางสู่ creator นะฮะเราจะทำยังไงดีเฮ้ยอยากสมัคร creator จะทำยังไงดีแล้วก็ 5. การทำ portfolio เพื่อสมัคร Canva Creator นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือสรุปแล้วก็มี class project ให้ได้ทดลองทำเหมือนเดิมนะฮะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของ episode นี้นะฮะก็คือเพื่อให้ผู้เรียนได้รู้วิธีการหารายได้ด้วย การทำกราฟิกบน Canva นะฮะไปจนถึงวิธีการดีไซน์คอนเทนต์ทางสื่อออฟไลน์สื่อออนไลน์อะไรทั้งหลายแหละภาพเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็ไปจนถึง วิธีการที่จะสมัคร creator ทำยังไงทำ portfolio ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม คอร์สนี้เหมาะกับใครนะก็คือเป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจใช้ Canva เพื่อสร้างรายได้แต่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะฮะ2ก็คือผู้ที่ใช้งาน Canva เพื่อประกอบสื่อการสอนหรือการทำงานนะฮะ3ก็คือคนที่สนใจอยาก สมัครเป็น Canva Creator ครับผม หลักๆก็คือเราต้องมี Canva อยู่แล้ว ถ้า ยิ่งดีขึ้นไปอีกก็คือเราสามารถสมัครโปรได้นะฮะซึ่งมันจะง่ายต่อการใช้งานแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันใน episode นี้ครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปเจอกันใน chapter 1ได้เลยครับ